ความจริงแล้วทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะนับถือ ความเชื่อใดศาสนาใดนี่นะจ๊ะ ควรหวน กลับไปศึกษาคำสอนดั้งเดิม ของพระศาสดา ของเราเนี่ย ใครนับถือศาสนาไหนก็ไปสอนไป ไปศึกษาคำสอนดั้งเดิมเถอะ เราจะเห็นว่าทุกๆศาสดา มีความเห็นตรงกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ให้รักเพื่อนมนุษย์ ให้แสวงหาความบริสุทธิ์ ให้แสวงหาสันติสุข ทั้งภายในและภายนอก ทุกศาสดาท่านจะอยู่ตรงเนี้ย คำสอนดั้งเดิมจึงมีความจำเป็นมาก ที่ทุกๆศาสนิก ตั้งหวนคืนไปศึกษานะจ๊ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้นำมาปฏิบัติที่ถูกต้อง ความผาสุกก็จะได้ เกิดขึ้น บนโลกใบนี้ ไม่ใช่เฉพาะบนพื้นแผ่นดินไทยนะจ๊ะ ทุกๆศาสนิกควรย้อนกลับไป ศึกษาคำสอนดั้งเดิม ครูใหญ่ฐานะ เป็นพุทธบุตรก็จะชวนชาวพุทธย้อนกลับไปศึกษาคำสอนดั้งเดิมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่เราเราจะได้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง ปิดอบายไปสวรรค์แล้วก็ มีสุขในปัจจุบันนี้ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญทีเดียว ไม่งั้นเราดำเนินชีวิตผิดพลาดทีเดียว